สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายแมวเด้อจ้า มื้อนี้ยายแมวสิพาพี่น้องมาเบิ่งอ้อย ตัดอ้อย แต่ว่าบ่ได้ตัดเองด้วยมือดอกจ้า จะเอารถตัด อันยายแมวนี่มาเลาะใบมันซื่อๆเลาะใบซื่อๆปลูกอ้อยพี่น้อง ปลูกอ้อย แต่สมัยตะกี้มันก็บ่มีราคาเนาะซุมื้อนี้มันพอปลูกตัวพี่น้องจ๋าไอเขาประกันราคาให้เฮาเนาะทางโรงงานประกันราคาให้ ตันหนึ่งก็บ่ขาดพันกว่าบาท อ่าบ่ขาดพันกว่าบาทกะเฮาก็มีสิทธิ์ได้เงินอ้อยสดอีกต่างหาก แล้วก็มีสิทธิ์ได้เงินตามหลัง อ่า อีกมันก็ได้หลายทอดหลายตอนมันก็พอปลูกจ้ะอ่านพี่น้อง เป็นนั้นว่ายายแมว
ป๊าด อ้อยงามแท้ยาย
เอองามยังว่าเนี่ย ดินดินไม้นะเนี่ย
อืม ติ ดินใหม่ติเนี่ย
ดินไม้ดินไม้ใส่ใส่ขี้อันใส่มูลไก่ไว้
อืม ใส่มูลไก่
เออ ใส่มูลไก่ไว้ซื้อมูลไก่มาใส่ไว้หลายๆ
ป๊า ด อันนี้ อ้อยนี่เกือบ เกือบปีแล้วแม่นบ่เนี่ย
บ่ทันถึงปีว่างเดือนหกนี่เอง เดือนหกเดือนเจ็ดเดือนหยังนี่คือเองเดือนหกพู้นแล้วก็สิเป็นปีอ่ะ
คืองามแท้
กะอ้อยมันงามอ้อยยาว
ติ
อ้อยอ้อยงามอีหลียังว่าได้เว้าว่าอ้อยงามพากันเว้าอยู่ว่าอ้อยงามคักมันมันยืดมันปุ๋ยพอน่ะ
เจ้าปลูกจักไร่เนี่ย
อันนี้ห้าไร่หกไร่ประมาณนี้ละอันทางมือปีปีหลังสิปลูกเพิ่มลงอีก ปีนี้ปลูกเอาอันเอาแนวมันอีกก้อนน่ะนะแบบว่าเอาแนวแต่ละปีก็ขายเขาโรงงานน้ำจงเอาแนวนำ
อืม
อืมขายเขาโรงงาน
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ใช้รถตด รถตัดติ
แม่นใส่รถตัดเลยมันง่าย
โอ้ ใช้รถตัดก็ง่ายนั่นแหล้ว
ใส่รถตัดตอนนี้เขาก็บ่ได้มาขึ้นยากก็เอารถเลยแล้วก็คนงานเขาก็มาแค่แต่จับจับวางจับปลดตะขอปลดหยังให้ซื่อๆนะอยู่เทิงรถนะ
อืม ใช้รถนี่คุ้มค่ากว่าบ่
ประหยัดกว่า
ประหยัดกว่าใช้แรงงานแม่นบ่
แม่นใส่รถประหยัดกว่าหนึ่งบ่ได้หุงข้าวให้เขากิน
อืม
สองบ่ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำบ่ได้เฮ็ดอีหยัง
แรงงานก็หายาก
เออแรงงานก็หายาก
แม่น
บ่ได้เฮ็ดอีหยังยากคือ
อ๋อ
เขาแล้วแล้วเฮาก็มาเบิ่งเขาว่าเขาแล้วแล้วเฮาอยากให้สินน้ำใจเขานิดๆหน่อยๆเฮาก็ให้เขาไป
อ๋อ ติ
เครื่องดื่มเครื่องหยังนิดๆหน่อยๆเนาะ
เออโอ้ สบายเนาะ
เออ แต่ถ้าคนงานเนี่ยเฮาต้องให้ทุแรง
อืม
ให้ทุกแรง
หมดหลายกว่า
โอ้ยหมดหลายแล้วต้มไก่ซุมื้อพู้นแหล้ว
ติ <laughs>
ต้มไก่ให้เขากินซุมื้อ
ต้ม
ต้องหาของให้เขากินซุมื้อ
ติ
เออ มันบ่แม่นของเล่นเด้อันเวลาอันคนงานนั่นน่ะ
อันนี้ตอนฝนตกมา อันมัน อันนี้มันเป็นพื้นที่ไร่นาแม่นบ่
นาไปแล้ว เป็นนาเลย
อ๋อ
เออเหมือนเหมือนกันเลยนั่นอันนั้นก็นาคือกัน
อืม อ๋อ เป็นพื้นที่ทุ่งนา
พื้นที่ตรงนาถ้าโซนทั้งบนก็จะเป็นห้วย
อ้าว แล้วน้ำท่วมอ้อยบ่เน่าติ
บ่เน่าน้ำท่วมอ้อยบ่มีปัญหา
ฮะ อ้อยบ่มีปัญหาเลย
แม่นถ้าเกิดได้เด้
เออ
ถ้าเกิดได้แล้วนี่อ้อยบ่เคยมีปัญหาน้ำ
อ๋อ ถ้าถ้าเกิดอ้อยขึ้นต้นแล้วน้ำท่วมบ่เป็นปัญหาเลย
ใช่ ถ้าขึ้นได้ขึ้นได้แล้วนี่ คืออ้อยขึ้นวิทย์แล้วนี่บ่เป็นปัญหาเลย
อืม
แห้งแห้งท่วมแห้งยืด
อืม
แห้งท่วมแห้งยืดแห้งยาวแห้งงาม
โอ๊ย เบิ่ง ๆ ๆ อั่น เจ้าสูงร้อยเท่าใด ร้อยหกร้อยหกสิบกว่า
ร้อยหกสิบกว่า
ป๊าด อ้อยพี่น้อง
ร้อยหกสิบกว่า
อ้อยทุ่งนาเดะเนี่ย
ขนาดเอาเอาเอาอันตะขอยืดถึงยังไม่ได้
ปื๊ดสองเมตรได้บ่เนี่ย ป๊าด ตะขอยืนยังบ่ถึง
เออมันมันสูงคักนะมันยาวคัก
อืม
กะก็ถือว่าเป็นเจ้าบุญอยู่เนี่ยปีปีนี้มันงามคัก
เออ
<laughs> มันงามคักปีนี้
เออ
เออมันงามย้อนมูลไก่มูลมูลงัวมูลไก่ใส่ใส่ได้กะงามคักคันเฮาบ่ได้ใส่มูลเขาต้องเข้ามาในมันจักหน่อยเพราะมันสิบังลมคันเฮาอยู่นอกนี่มันต้องมาแสนเศร้าอยู่ในไร่อ้อยเมื่อพี่คล้อยหัวใจจากมาลมโบกอ้อยลมโบกอ้อยเสียวหัวใจอาบแหมเบิ่งดอกจานบานสีแดงแดงเห็นดอกสะแบงหอมลอยมากับสายลมดอกกะยอมหอมมากับสายลมไอเด็ดเอามาเสียบผมให้น้องดมอยู่บนเถียงนาคิดฮอดไอ้ก่อนที่ไปอยู่กรุงไอ้คือสิยุ่งเฮ็ดงานนะไอ้จ้าเป็นจังได้น้อคิดฮอดพ่อสาวบ้านนาอย่าหลงแสงสีเมืองฟ้าจะกลับบ้านนาในมืออายอัดพี่น้องเอ้ยพี่น้องน้ำใสๆงามๆขุดสระไว้ถ้าปลูกหอมพี่น้องจ๋าเอาปลูกหอมเอาน้ำจากนี้เราไปหดหอมเนาะหดหอมแล้วแล้วบัดนี้พอแต่เอาไปหดหอมแล้วคันบ่พอน้ำแผงมันก็ไหลลงมา
อ๋อ นี่เป็นน้ำแผงโซลาร์เซลล์ติ
แมนค่ะน้ำแผงเออน้ำแผงจากหลังคาไหลลงมา
เจาะโซลาร์เซลล์ เลี้ยงปลาบ่เนี่ย
อ่า ปลากะมีธรรมชาติปลาน่ะถ้าเลี้ยงแล้วน้ำมันจะเขียว
อ๋อ อืม
น้ำมันสิบ่งาม
ก็เลยบ่เลี้ยง
แมน
เอาแต่ปลาธรรมชาติ
เอาปลาธรรมชาติ
อืม
อันนี้ก็เอาไปหดฮอดได้ฮอดอ้อยเวลาอ้อยฮ้อนนั่นน่ะเฮาก็หดอ้อยไปนำหดผักไปนำเนาะ
อืม อันนี้ก็ปลูกไผ่ติเนี่ย
อ่า ปลูกไผ่ไว้ยามนั้นก็อยากกินก็กินบ่อยากกินพี่น้องไปพี่น้องมาก็ตับฝากพี่ฝากน้องแจกพี่แจกน้องไปกิน
อืม
เพิ่นอยากได้ก็ผู้ใดอยู่ใกล้เพิ่นอยากได้เพิ่นอยากกินก็บอกเพิ่นตัดไปกินเลยเด้ออันปลูกทิ้งไว้ให้พี่ให้น้องกินนั่นล่ะว่าจั่งซี้
อืม
ไผ่ก็ได้บ่ได้หวงได้แพงเด้นี่ปลูกไว้เฮ้ยแจกพี่แจกน้องกิน
แล้วได้ขายแหน่บ่
ไผ่นี่นะ
เออ
ไผ่นี่ก็ ได้ขายแต่ยามหัวปีต้นปี
ติ แล้วหน่อไม้นี่ได้ขายแหน่บ่เนี่ย
หน่อไม้นี่ล่ะได้ขายแต่ต้นปี
ติ
อ่า พอแต่เดือนหกนี่สิได้ขายเดือน เดือนห้ากว่าๆไปนี่ได้ขาย
อืมเพราะว่าเดือนหกหน่อไม้มันออกหลาย
เออเพราะว่าเดือนหกเดือนเจ็ดหน่อไม้ออกหลาย เราก็บ่อยากขาย
เออ
เราก็ปล่อย อั่น อยากให้พี่น้องกินก็กินไปเลย
ปื๊ดน้ำใสคักเนาะ
น้ำใส น้ำใสดีตั่ว
อืม
แต่ว่า อั่น ตอนนี้ข้อยก็บ่กล้าเสี่ยงดอกกับน้ำน่ะ เพราะว่าอากาศมันหนาว
แม่น อากาศมันหนาวคักติ
เออ อากาศมันหนาวคัก
เออ
ข้อยบ่กล้าเสี่ยงดอก ข้อยบ่กล้าเอาเจ้าของลงไปเสี่ยงในน้ำอันนี้ <laughs> มันหนาวเนาะ อากาศอากาศบ้านเราหนาว
ป๊าดเฮ็ดเทิงไอ้ เฮ็ดเทิงไร่อ้อย
จ้า
เฮ็ดเทิงไร่หอม
จ้า
แล้วก็เลี้ยงปลา
จ้า
ป๊าด เอาซุอย่างเลยเนาะ
จ้า
แล้วก็มาเฮ็ดคลิป คลิปอีกบัดเนี่ย
เฮ็ดคลิปหั้นบ่ทันได้ได้นำหมู่
อืม บ่เป็นหยัง
อื้อ
ค่อยค่อยเฮ็ดไปเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดคลิปก็อยากฝากพี่ฝากน้อง ให้ติดตามให้แหน่
เออ
ยายแมวเด้อจ้านั่นน่ะ อั่น เฮ็ดไปก็เทิงคิดว่าสิเฮ็ดต่อรึสิถอยหลัง สิเฮ็ดต่อรึสิถอยหลัง เพื่อนก็ให้กำลังใจว่าสู้สู้ก็เลยสู้ไปเรื่อยเรื่อย <laughs> สู้ไปเรื่อยเรื่อยค่ะพี่น้อง
เฮ็ดไปแม่น เฮ็ดไปซำเล่นเล่นหัวหัวไปเออ
ค่าค่าพี่น้องเห็น พี่น้องเห็นก็ค่าพี่น้องช่วย
อืม
อ่า กดให้หยังให้เนาะ กดไลก์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณหลายหลายพี่น้องที่เป็น ไอ้ กัลยาณมิตรทางเพจทางเฟซทางไอ้อิหยังเกาะเขาเอิ้นน่ะ นี่ล่ะเนาะ creator นำกันนี่ล่ะเนาะ
แม่นแม่น
อ่าชาว creator ด้วยกันเนี่ย
ป๊าดอัน อันนั้นก็อ้อยเจ้าติยาย
อันนั้นก็อ้อย ฝั่งนั้นก็อ้อยบ่ทันได้นั่นง่ายดอก
ติ
ทางนั้นปลูกหล้า
ปื๊ด
มันเลยบ่ทันได้สูงปานทางใต้
ปลูกหลายเนาะ
แม่น
ป๊าด เฮ็ดหลายอีหลี
อั่นปลูกปลูกหล้าทางนั้นน่ะ ปลูกทีหลังนะ
อืม อืม
ไทบ้านตุข้อยเอิ้นหล้า <laughs> ปลูกทีหลังเลยเอิ้นหล้า
อืม
ผู้ชายพายเรือมาเกี่ยว บ่เหลียวมาเว้าพญา น้องเล่นน้ำอยู่ที่ริมคลอง บ่เบิ่งสองตาเบิ่งตาเดียวก็ใครแน่ มาถ้าแม่แน่จักหน่อย อย่าให้คอยจนน้องเตือ มาเด้อมาเด้อเอิ้นอ้าย สิพายเรือจอดหม้องใด คนขาวขาวใจดำก็มี น้องดำดำดี ให้พี่แนมเบิ่งหากเห็นคงบ่เว้น